ต้องไม่มีเสียงแล้วนะครับ ต้องไม่มีเสียง
คุณครูนับ3คุณครูนับ2จะไม่ปล่อยชุดการแสดงนะคะถ้านักเรียนไม่นิ่ง คุณครูนับ 1
ต่อไปเป็นการแสดงชุดสูตรคูณของเธอ ผู้ฝึกซ้อมครูโกสุม บุญศุข ครูพิชชาพร วรรณวัตน์ครูผกามาศพันนะ ครูสมคิด ฉัตรทอง ครูพรทิพย์ จันทศรครูรติกา วิเชียร และครูอินทิรา สุนทรวงษ์
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับชุดการแสดงชุดนี้ค่ะ
นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครูวันนี้หนูผมเรียนแล้วครับสมุดดินสอพร้อมครับวันนี้หนูตั้งใจเรียนครับแต่นักข้างคนรู้ใจเรียนยังไงก็เกรดสี่ครับเหลือแต่สุดคูณเลยครับแม่ติดสองยังท่องไม่ได้ ก่อนจะเลิกเรียน เราต้องสุดคูณด้วยกันครูประจำชั้น บอกให้ท่องไม่ได้ไม่ให้กลับบ้านผมมีสูตรคูณจากใจ อยากท่องให้เธอฟังก่อนกลับบ้าน บวกลบคูณหารผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้2 1เป็นเธอ2 2เป็นเธอ2 3เป็นเธอ2 4ก็ยังเป็นเธอ2 5เป็นเธอ2 6เป็นเธอ2 7เป็นเธอ2 8ก็ยังเป็นเธอชอบเธอรู้ไหมจะท่องอะไรก็เป็นแต่เธออยากมาอยากเจอไม่อยากปิดเทอมเลยครับคุณครูวันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะหยุดทำไหมเรียนทุกวันได้ไหมพออยากจะเจอหน้าเธอ2 1เป็นเธอ2 2เป็นเธอ2 3เป็นเธอ2 4ก็ยังเป็นเธอ2 5เป็นเธอ2 6เป็นเธอ2 7เป็นเธอ2 8ก็ยังเป็นเธอ ก่อนจะเลิกเรียนเราต้องฝึกคูณด้วยกันครูประจำชั้น บอกให้ท่องไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน ผ ผมมีสูตรคูณจากใจ อยากต้องให้เธอฟังก่อนกลับบ้าน บวกลบคูณหารผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้ 2 1เป็นเธอ 2 2เป็นเธอ 2 3เป็นเธอ 2 4ก็ยังเป็นเธอ 2 5เป็นเธอ 2 6เป็นเธอ 2 7เป็นเธอ 2 8ก็ยังเป็นเธอชอบเธอรู้ไหมจะท่องอะไรก็เป็นแต่เธอ อยากมาอยากเจอไม่อยากปิดเทอมเลยครับคุณครู วันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะหยุดทำไมเรียนทุกวันได้ไหมเพราะอยากจะเจอหน้าเธอ 2 1เป็น 2 2 2เป็น 4 2 3เป็น 6 2 4เป็น 8 2 5เป็น 10 2 6เป็น 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น 20 2 11เป็น 22 2 12เป็น 24
โอ้โห สุดยอดจริงๆถามคำเดียวเลยบนเวทีคุณครูสายใจถามหน่อยท่องสูตรคูณได้ทุกคนไหม ไม่มีคำตอบเนาะอ่ะ ทั้งหมดแถว ตรง ขวาหัน เดินลงเวทีเลยค่ะ นะคะเป็นสีสันที่สวยงามนะคะของนักเรียนช่วงชั้นที่1นะคะผู้ฝึกซ้อมก็นะคะครูช่วงชั้นที่1เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้านล่างกันนะคะ ให้ชุดที่2ขึ้นไปก่อนต่อไปค่ะเป็นการแสดงชุดที่เท่าไหร่คะคุณครูสหรัตน์
เป็นชุดที่3แล้วครับ ชื่อชุดว่าคุณครูขาหนูคิดแอบชอบเธอ คนในฝัน
โอ้โหใครฝึกซ้อมคะเนี่ยเพลงนี้
ผู้ฝึกซ้อมเป็นคุณครูไกรภพสมรูปครับผม
เมื่อกี้คุณครูโกสุมยังขึ้นไปกำกับการแสดงเลยนะ